ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า บิ๊กวันเก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ ผม Nakarin มีดหมอได้ เข้ามานั่งทักทายนะครับนะ ได้เข้ามาพบปะพูดคุยกับแฟนคลับทุกๆท่าน และก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่า มีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ เช่นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะ ก็ ผมเองพยายามที่จะนำเอาความ หลากหลายนะครับนะมีดที่ผมมีอยู่นะมา ทำการเผยแพร่นะครับนะ ให้เป็นที่รู้จักของ เขาเรียกว่ามีดของครูบาอาจารย์ว่ากันง่ายๆนะครับนะเช่นมีดหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อปักกันหลวงพ่อกวยและก็หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็แต่วันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดนะด้ามไม้นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะ ก็ต้องว่าเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับมา ให้ท่านได้รับชมวันนี้นะ เอาละครับวันนี้จะไม่ใช้เวลานะครับนะให้มากนะครับนะก็จะ ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบกว่านาทีนะ เอามีดด้าม ไม้ฝักไม้นะครับนะที่สำคัญเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะไม้ท่านได้รับชมนะครับนะเอาละเดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตก็จะ หยิบมีดเล่มนี้นะครับหยิบมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ รับชมนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับนะนี่เป็นมีดเล่มนี้นะ เป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะ ก็ มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ประมาณ แปดเก้านิ้วนะครับนะเฉพาะใบนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่สิบสี่ สิบห้านิ้วประมาณนี้นะ ถื <coughs> อว่าเป็น มีดควานช้างที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะ ก็ แม้ที่รัดนะครับก็ส่วนหนึ่งจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นขาปินโตนะ ถ้าเป็นมีดสมัยเก่าก็จะ เน้นนะครับก็คือเป็น แม้รัดที่จะเป็นเชือกนะครับหรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ หรือไม่ก็จะเป็นพวก ทองแดงนะครับนะทองเหลืองผสมเงินนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ นี่เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็ถามว่าเก่าแค่ไหนนะครับนะ ก็ เป็นมีดในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ นะนี่มีดเล่มนี้นะครับนะ ก็มีมนต์เสน่ห์มีความงดงามมากเลยทีเดียวแหละนะ อ่านี่นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตก็ อ่ากับ หัวท้ายมาให้ท่านได้รับชมนี่นะ ครับอันนี้ในส่วนของปลายของฝัก <coughs> นะครับนะปลายของฝักนะนี่ นะเรียกว่า เก่าพอสมควรนะครับนะก็นะผมเองก็ไม่อยากจะบอกว่าเก่า อย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้น เป็นผู้บอกจะดีกว่านะ ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะหากชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหน หรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นั่นแหละนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดู ผิวเผินนะครับนะเหมือนว่าจะดีนั่นแหละนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อ่าก็ มาเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับเป็นอย่างนี้นะ เอาล่ะพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วก็ ลองมาดูในส่วนของภายในนะ อ่านี่นะครับนะเป็นมีด อ่ ในยุคโบราณโบราณนะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนี่นะ อ่านี่ครับก็ นะจุดสำคัญสำคัญเช่น กันนะครับนะ ก็เป็นจุดสำคัญนะเอามาให้ท่านได้รับชมนี่นะครับนะ ก็เมื่อ เข้ามาชมแล้วก็ต้องชมให้แบบ จะๆนะ ชมให้ เขาเรียกว่า ทุกแง่ทุกมุมนะ นี่นะครับนะก็เรียกว่าเป็น มนต์เสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะ สันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนานะ มีเล่มนี้เฉพาะใบก็อยู่ที่ แปดเก้านิ้วนะครับนะอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะ รวมด้ามปักก็สิบ สิบ สิบสี่ สิบห้านิ้วประมาณนี้นะ นี่นะครับนะมีความงดงามนะครับนะใบมีดจะเป็นทรง ใบอ้วนนะครับนะ เป็นใบอ้วนนี่นะครับนะสันมีดก็จะเป็น <coughs> สันปลาหมอนะครับนะเป็นสันปลาหมอนะ นี่เรียกว่า งดงามมากนะครับนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในของฝักนะครับนะก็ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นข้างนอกนะครับนะ ก็ดูว่าเก่านะแต่ข้างในนั้น เก่ายิ่งกว่านะครับนี่นะก็ เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไก่นะครับนะความแห้งนะ แต่มีดทุกเล่มนะครับผมจะชโลมน้ำมันนะ น้ำมันมะกอกนะครับนะใช้ ผ้ากำมะหยี่นะครับนะแล้วก็ลูบๆหน่อยนะ ที่มีน้ำมันนะครับนะติดอยู่ในผ้าแล้วก็ ลูบๆเพื่อรักษา ผิวของเหล็กนะครับนะให้อยู่กับเราก็คือ ได้นานแสนนานว่ากันง่ายนะครับอยู่ไปยันชั่วลูกชั่วหลานว่ากันง่ายนะ คนสมัยก่อนท่านก็นะครับนะถ้ามีดที่ใช้ พกพานะครับไปไหนมาไหนส่วนใหญ่ท่านจะรักษาเป็นอย่างดีนะ ใช้น้ำมันนะครับนะ ที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับที่ผมได้มานะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดที่มีความสมบูรณ์นะ จะไม่มีการเขาเรียกว่าชำรุดนะหรือว่าเสียหายอะไรนะ เป็นมีดที่ ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นยีนั่นแหละนะ ก็ อยากให้ท่านก็คือลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะ นี่นะ จุดสำคัญสำคัญนะครับเช่นกันนะการนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับต่างๆที่ เช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ หรือผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับก็จะถูกบรรจุเข้าไปในแกนกลางของ กันนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะ นี่ครับนี่ก็พยายามจะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะ ทีนี้เรามาไล่ดูในส่วนของด้ามนะครับนะ ด้ามก็ อย่างที่เห็นนะครับเรียกว่า มีรอยลั่นนะครับมีรอยลั่นอยู่นะ ก็แต่ว่าไม่ได้ แตกเสียหายอะไรนะครับนะยังแน่นปึ๊กอยู่นะ ก็เป็นรอยลั่นของด้ามตามอายุไขนะครับนะตามกาลเวลาว่ากันง่ายนะ วันนี้ก็อยากจะ ได้นำเอาเขาเรียกว่าควานช้างนะครับนะขนาดใหญ่เล่มนี้ มาให้ท่านได้ศึกษามาให้ท่านได้รับชมนี่นะ นี่นะครับก็นะนี่เป็นปลายด้ามของมีดนะ เรียกว่า เต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับคราบไคลต่างๆก็ยัง เกาะติดอยู่บน ด้ามมีดอยู่นะครับนะ นี่ครับก็งดงามมากเลยทีเดียวนะ นะครับก็นะ นี่นะ ลองเข้ามาชมลองเข้ามาสัมผัสดูนะครับนะเมื่อสัมผัสแล้ว หากท่านเห็นว่าใช่นะครับเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันนะครับทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันหรือว่าเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆเราได้รู้จักนะครับนะ ในทีมของท่านในเพื่อนของท่านในญาติของท่านนะครับนะหากท่านไหนมีความสนใจ เกี่ยวกับเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นก็ช่วยกันนะครับนะทำการทำการเผยแพร่ว่ากันง่ายนะ ทำการกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ให้เป็นที่รู้จักของคนรุ่นใหม่ยิ่งขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะ นี่ครับก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะสันมีดจะหนานะครับนะจะหนามากๆนี่ผมพยายามจะ ซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับนะ อ่านะครับโดยเฉพาะกันนะก็ ยังแน่นปึ๊กอยู่นะครับนะยังมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดนั่นแหละนะ ที่สำคัญนะครับการ ซ้อร่องนะครับก็บ่งบอกนะการเซาะการตอกด้วยมือนะ นะครับที่สำคัญก็คือคราบไคลนะครับนะบนใบมีดนะครับนะจะเป็น สนิมบ้างนะครับนะก็แต่ก็ไม่เยอะไม่มากนะ ไม่ถึงขั้นเสียหายนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็น หลุมเป็นบ่อนะครับนะอันนั้นก็จะเกิดจากมวลสารนะครับนะตอน เขาถลุงเหล็กนะครับนะตอนเขาหล่อหลอมเหล็กว่ากันง่ายนะครับนะก็จะมีในเรื่องของมวลสาร ยิ่งเก็บนานเท่าไหร่ก็ยิ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏนะ หรือว่าระเบิดออกมานะครับนะตาม กาลเวลานะ อ่านี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบสองกับยี่สิบห้าวินาทีนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อาจจะเป็นท่านใหม่ๆหรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับหากเข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว นะครับหากท่านติดตรงไหนหรือว่าชมแล้วนะครับน่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมโดยเฉพาะท่านใหม่ๆ เมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ อาจติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ